โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เข้าไม่ได้
อ๋อโอเค นี่ไงรถสีว่างอยู่อะ หรือว่าไม่ว่าง
นี่โมพี่โม
เรื่องกระเบื้องแตก
โมต้องขับโมต้องขับโมเป็นปืน
แล้วรถพี่โมไปไหนอ่ะ
ขับไปเลยพี่ยิงได้อยู่
อยู่ที่กิ้งค่ะอยู่ที่กิ้ง
เอ้ยตามมีเทอร์นะตามมีเทอร์นะรถ NTR ตามมีเทอร์ตามเทอร์เทอร์นำเลย
ทุกคนอย่าลืมล็อกรถด้วยนะ อย่าให้รถหาย
ขับตามคัน NTR น่ะ
ขับตามแม็กคัน NTR
ได้สักครู่
อะไรอ่ะ
ไม่ได้ครับพี่ ประตูเบี้ยว
เขาจะไปไหนกันน่ะ
26 คนไหวอยู่นะ
อ๋อไอ้ยอย่าเข้าอย่าเข้าออกก่อน
ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นมันไม่มีถนนไปต่อมันต้องขับฟุตบาท ตึกนี้ออกทางเข้านะครับ ตรงนี้มันชน
อันนั้นออก ทางนี้ออกไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเราจะบอกเพื่อนคนที่ออกจากตู้
ไม่แล้วเราไม่จอดรถตรงนั้นแต่มายืนตรงนั้นมันก็ค่าเท่าเดิมนี่ออกมา นี่มายืนนี่ รวมๆกันหน่อยได้ไม่ต้อง shouting
พูด normal พูด normal
เกียวเกียวเกียว
ว่า
มีอาหารปะ
อันเนี้ยเผื่อบางคนยังไม่รู้เขาน่าจะตีมาหา
ID 10 ID 10
เขาน่าจะตีเรื่องเก้าอี้ครับ เพราะว่าเมื่อตอนกลางวันผมเก็บเหตุแล้วก็ NTR กับดูไว้เรียกผมไปคุยที่แลนเขียวเขาถามผมว่า เอายังไงเนี่ยเรื่องเก้าอี้ ผมก็เลยบอกว่าอ๋อผมไม่ได้โฟกัสเรื่องเก้าอี้ครับพี่ เพราะว่าผมมีสัญญากับสภาว่าถ้าเราไม่ได้บ้าน เราจะไปอยู่ underground เราจะตกไปอยู่ underground แล้วก็เขาบอกว่า ลองไปคุยกับน้าใหม่ดู เรื่องไงเนี่ย ให้เปลี่ยนเป็นเก้าอี้ได้ไหมเหมือนเขาอยากให้เรามีเก้าอี้อะพี่ ประมาณนั้นครับ แล้วเขาบอกว่าหลังรีรอบ6 โมงพี่หอมตอบ แล้วก็ผมเพิ่งว่างเข้ามาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย แล้วก็เราโดนก่อนเลยพี่
อ่ะดังนั้นก็คือเรื่องเก้าอี้
นี่ก็คือคำตอบครับเราน่าจะแบบสู้ให้เขาเห็น
บอกแล้วเห็นลุงยิ้มอยู่
ทำไปได้ด้วยดีหรือว่ามันไม่มี feedback ที่แย่มันน้อยผมว่าเราก็น่าจะอาจจะได้เก้าอี้ครับ
โอเค
ประมาณนั้นครับ แล้วก็เรื่องบูแดง ใครมีน้อยกว่าหนึ่งไปฝั่งนู้นนะครับ
หนึ่งหนึ่งก็นับใช่ไหมหนึ่งลงไป
อือหือทั้งหมดเลยอะทั้งหมดอะไม่ว่าในตู้ในตัว
ใครมีใบเดียวอะ
ใบเดียวไปเลย
โห
แล้วก็ที่เหลือตรงนี้มีเท่าไหร่กันบ้างอะ มากกว่าสองเอ้ยมากกว่าสองหรือสองมาลงผมก็ได้มามากกว่าสองหรือสองมาลงผม
เอ้า
ตรงนั้นมีมากกว่าสองใช่ปะ
ใช่ใช่
มีสี่
มีสามอ่ะ
ก็
อย่างละสาม
พี่เอาไงอ่ะคนที่มีบูใบเดียวแล้วไปตีปะล่ะ
เออ
มีสี่
ไปตีไหมคะ เดี๋ยวโมขอนับแป๊บนึง
มีเหรียญแพทให้เขาเหรอ
มีเหรียญโม่ฝากไว้ที่พี่ดำแล้วนี่ใช่ปะ
ใช่ใช่ครับใช่50 เหรียญ
มีคนมีอยู่ประมาณ 100กว่าเหรียญอยู่นะ
ไม่พ ดิ 50เหรียญอ่ะ
มีคนอยู่มีขายอยู่100กว่า
ตอนนี้มี
เหรียญ
11โม่มี50เหรียญมันได้แค่10
ของพี่อ่ะส่วนตัวมีอยู่4เหรียญขาดอีก1เหรียญก็จะ
เกียวมีของตัวเองมี เอาของเกียวก่อนก็ได้
เนี่ยรวมเหรียญไว้ให้พี่ดำอีกเหรียญนึงเนี่ยก็คือได้บูปินอีกคนละใบละ ถูกป่ะพี่ดำ
ใช่ครับ ตรงนี้มีกี่คนอ่ะ ทั้งหมด
11ค่ะ มันต้องใช้55เหรียญ
ผมยืม เอาเป็นว่าผมยืม1เหรียญ
พี่มีให้
ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวตีเป็นไอ้แม็กลงจากรถหน่อย แม็กมันไม่เห็นตัว
ทุกคน ไปตีแบบเหมือนเกลก็ได้นะ แบบกดตังค์แล้วก็เอาเหรียญให้เสร็จที่ตู้ไอเนี่ยตู้สภาแล้วก็ไปตีที่ตู้ประชาชน
แต่มูลค่ามันเยอะมากเลยนะ ถ้าเราโดนตีนี่คือโดนปล้นกันแบบว่าล้านหนึ่ง
เล่นยังไงก็ได้ให้มันเสียแค่รอบเดียวเราต้องไปตีหลังลี
กดเงินไปคนคนเดียวไหม
เกลตอน
แล้วไปแจกเงินที่ตู้ฟ้า
มีค่าเท่ากันพี่กดใครกดมันไวกว่าอีก
ใช่
กดใครกดมันไวกว่าอีกพี่
จะพาพี่ฮานะไปตีเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยนะ
ต้องถามงี้ครับ ในเนี้ยครับ มีใครที่ไม่มีบูแดงหรือเปล่า
เพราะว่าตู้ประชาชนมันก็ตี
ไปแล้วตีมาแล้ว
ถ้าอย่างนั้นรอเข้าหลังเรียครับ มันมี
ใช่คิดว่าเราต้องเล่นรอบนี้ก่อนครับหมายถึงว่าไม่ใช่ไปตีเขานะเพราะว่าเราคนน้อยกว่า
หลังรี safe สุดว่ะเห็นด้วยเห็นด้วย
ถูกอันนี้เห็นด้วย
เหมือนที่ทีทบอกเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
อย่างนี้เราต้องยื้อให้ใกล้
แต่เราต้องเข้าก่อนชั่วโมง
ใกล้รี
มีใครไม่มี point ไหม
เราอาจจะเล่นกับเขาตอน5 ทุ่ม
ตอนนี้พี่เมิร์ไม่มีบูครับ
ไม่มีบุญเลยครับเมิร์ไม่มีบู
เก็บอาวุธไปแล้วถูกไหม
ยังพี่ยัง
ยังไม่เก็บอาวุธด้วยหรอ
ใช่ครับ เก็บไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่โทษกันถ้างั้นหาแผนให้เมิร์ฟไปตี
ผมไม่ผมพามันไปอุ้มไงพี่มันเลยไม่มีเวลา
โอเคนะ
ต้องพาเขาไปเก็บของที่สภา
เราวัดเหตุการณ์ตอนนี้เลย เราไม่โทษอะไรทั้งนั้น
ผมขอพูดก่อนแล้วกัน ทุกการสมมติว่าสลบมาใช่ไหมครับ สลบมาแล้วสลบมาแล้วอยู่โรงพยาบาลเนี่ยไม่ว่าจะกรณีอะไรก็ตามโดนอุ้มอะไรก็ตามอ่ะพยายามหาซื้อโทรศัพท์ตรงนั้นก่อนครับ
กดแชร์หน่อยนะคะ
เพื่อดูว่าเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนทำอะไรขึ้น สมมุติว่าถ้าคุณสลบมาแล้วคุณไม่พยายามสื่อสารหรือว่าติดต่อกับเพื่อนอ่ะ คุณก็จะโดนอีกรอบเผลอๆเป็นเคสเพิ่มให้เพื่อนมีโอกาสหายมากขึ้นแล้วก็คุณก็มีโอกาสหายอีก อันนี้เข้าใจที่ผมพูดปะ
เข้าใจค่ะ
ประมาณนั้นครับ
เอาโทรศัพท์ใส่ในรถไว้ก็ได้นะโทรศัพท์ใส่ไว้ในรถยนต์อ่ะแล้วก็พอพาวอ่ะมันก็จะมีโทรศัพท์ให้ใช้ไม่ต้องไปซื้อแล้วก็กดตังค์ใหม่จะทำแบบนี้อ่ะแล้วก็มีโทรศัพท์ติดต่อเพื่อนได้
มันเก็บได้เลยเพราะว่ามันไม่มีน้ำหนักอยู่แล้ว
ใช่ขออนุญาตตดครับ
ใครมีโทรศัพท์หลายเครื่องอ่ะ
ตอนเนี้ยวันนี้เราเข้าได้ไม่เยอะครับเพราะว่าไฟมันเน่าอีกอย่างผมพูดให้ฟังว่า ถ้าไฟตรงๆอ่ะมันสู้ยาก เพราะว่าวันนี้เราคนไม่บูเท่าเขาอ่ะอีกอย่างเราไม่ได้เซตอะไรเลยไม่มีเวลาเซตเลย
ของก็ยัง
เพราะฉะนั้นผมมองว่าหลังเที่ยงคืนน่าจะเป็นอะไรที่ดีขึ้น หมายถึงว่าคนของเอาเป็นว่าหลังรีไม่เข้ามาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ เราเจอกันตู้แดงเลย ตู้แดงคือตู้ใหม่อ่ะที่ติดน้ำอ่ะเราจะเรียกตู้นั้นว่าเอาง่ายเราคุยง่ายๆตู้นั้นอ่ะที่มันมีสองชั้น เราจะเรียกมันว่าตู้แดง ส่วนตู้ใหม่เมื่อก่อน เราจะเรียกมันว่า ตู้ใหม่
ตู้ปูน ตู้ใหม่
ตู้ปูนตู้ปูนก็ได้ตู้ปูน
เรียกว่าตู้ปูนเพราะมันลงปูนอ่ะตู้ปูน
ดูเวลาด้วยนะครับตอนเข้ามาครึ่งชั่วโมง
เป็นเบอร์กันด้วยนะข้างนอกอ่ะหมายถึงว่าไม่ใช่หมายถึงว่ามันมีจดไปแล้วในหนังสืออ่ะ
ใครยังไม่ได้ลงอ่ะไปลงไว้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวหลังจากตีบ้านตีรอบนี้เสร็จอ่ะเดี๋ยวให้ทีมไล่เช็คเบอร์ใครไม่มีเบอร์ละ5,000นะ ใครมีเบอร์ไม่ครบเบอร์ละ5,000
นั่นแหละหลังรีรีบๆเข้านะแล้วก็มีอะไรอีกปะผมไม่รู้ว่าผม
ที่รวมตรงนี้ชื่ออะไรนะ
อันนี้เรียก
จุดใหม่
อะไรนะ
จุดจอดเขียวดีกว่านี่เพราะมันเป็นที่เขียว
สาม
เรียกว่าเขียวก็ได้เรียกว่าเขียว
8
รวมผับไหมเนาะทีมไม่ได้
ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้มันจะรู้เดี๋ยวมันก็วนที่ผับดิพี่
รวมเขียวดีกว่าค่ะ
ใช่ใช่รวมเขียวจะได้ลังเลแบบแลนเขียวอะไรด้วย
แล้วก็ตอนไฟอ่ะถ้าตอนไฟหรือตอนชนตอนอะไรเงี้ยผมว่าผมเป็นคนนำยากครับผมมองว่าถ้านำไฟอ่ะ ลองคุยกันดูอ่ะเธอก็ได้นะ เธอว่าไง
ฮะ
เธอนำไฟได้ปะเพราะว่าผมไม่อยากพูดอ่ะผมเสียงดังไม่ได้ ถ้าแบบว่ารู้ว่าสู้ไม่ได้ไม่ต้องฝืนเพื่อนออกมาเลย
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ก็
เมื่อกี้เห็น
จะเสนอวิธีเล่นหน่อย
ว่าไป
ถ้ามันเยอะเยอะขนาดเนี้ย เราอุ้มเราฆ่าได้ก็อุ้มออกมาก็ได้นะไม่ต้องชนหมดอ่ะ
เราชนหมดไม่ได้เราคือเหมือนเดิมครับดึงเขามาข้างหลังเท่าที่ทำได้เท่าที่ทำได้แล้วถ้าสมมติเราโดนกลืน คนที่เราดึงออกมาคนที่อยู่ข้างหลังเอาไปออกไปเลย ไม่ต้องห่วงเพื่อนครับมันได้เท่านี้จริงๆเพราะด้วยอาวุธด้วยอะไรที่เราชนเขาเต็มๆเราไม่ไหวแน่
เบียร์ก็ได้เบียร์นำไฟก็ได้คุยกันดูอ่ะแต่ผมไม่ได้จริง
แบบเขาตายแล้วก็รีบอุ้มเขาไปเลย
ใช่
เอาไว้ข้างหลังก่อนก็ได้
พี่อยากให้ทีม
เพื่อนยังไหวก็เอามากลับมาช่วยเพื่อน
พี่อยากให้ทีม
อยู่วงนอกรออุ้มได้ปะ
ใช่พี่อยากให้ทีมคอยโฟกัสแค่ว่าถ้าจังหวะทีมเห็นแล้วว่าเรากลืนเขาได้หรือเราเป็นต่อเขาประมาณนึงแล้ว ทีมอุ้มเลยเพราะเมื่อกี้ที่เสนอว่าเราจะเล่นเหมือนตอนที่เล่นกับกากินังก็คือเวลาเราเข้าไฟเราจะเอายกศพเขามาไว้แนวหลังของเรา
นั่นแหละพี่เราต้อง
อันนั้นกรณีที่คนเราเยอะกว่า
ใช่ครับใช่ว่าเราไม่ยกทุกคนครับเรายกคนที่ตายแล้วมาเลยแล้วเราดูเพื่อนว่าเพื่อนเราไหวไหมถ้าเพื่อนเราไหวเราต่อแต่ถ้าเพื่อนเราไม่ไหวเราต้องไปเลยครับ
อันนี้
ให้ยื้อ
ให้ทีมอิสระเลยทีมเห็นว่าเอ้ยเราเกินละทีมอุ้มไปเลย
ใช่คือเชื่อใจเพื่อนเลยถ้าเกิดเพื่อนเราโดนเราคิดซะว่ายังไงเราต้องโดนอยู่แล้ว
ขอพูดหน่อยว่าถ้าอุ้มอะครับหาคนนั่งข้างไปคนนั่งข้างเปรียบเสมือนวอ การที่มีวอเราจะรู้ว่าตรงไหนมีตำรวจผ่านตรงไหนที่เพื่อนเจอตำรวจเราจะไม่ไปตรงนั้นเพราะฉะนั้นการอุ้มอะครับนั่งคู่ไปเลย ดี
ได้ครับ
อันนี้อยากให้มันเป็นข้อที่ทุกคนต้องทำอะโอเคปะ
ไม่เดี๋ยวผมอยากให้ใช้เหมือนตอนเราไปเล่นกับไกจังจะได้ไหมผมว่าระบบเขาดีนะ
มันดีแต่ตอนนั้นเราคนเยอะกว่าอ๋อจังหวะการบีบแต่เหรอ
ใช่
พี่เมิร์ฟครับ
ได้ครับ
เอางี้ได้ครับพี่เมิร์ฟไปกับพี่ทิมใช่ไหมครับถ้าอย่างเงี้ยก็พี่เมิร์ฟไม่มีบูแดงถ้ามูดไฟก่อนเที่ยงคืนนะพี่เมิร์ฟก็รออยู่วงนอกแล้วก็รออุ้มพร้อมพี่ทิม กรณีที่แบบ อุ้มได้ครับอุ้มส่วนได้
ได้
แล้วเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องสัญญาณแต่ครับ
สัญญาณแต่สรุปจะเอาไงยาวยาวนี่คืออะไร
ขึ้นรถแล้วสาธิตเลยได้ปะ
ยาวนี่คือพร้อม
ไม่ ยาวคือตามเอ้ยยาวคือจอดไหมแล้วก็แบบ
ยาวคือหยุดครับ
ยาวคือหยุดไหม
ยาวคือหยุดเบิ้ลรัวๆคือเข้าปะทะนะ
เดี๋ยว
คือเจอแบบ
มีรถใครล็อกไหมครับ
ยาวก็
ไม่อย่าบีบเดี๋ยวเขาได้ยิน
ไม่ต้องสาธิตค่ะเดี๋ยวเสียงมันดัง
กลับใช่ไหม
ไม่อันนี้คือตอนที่เราอยู่บนรถทุกคนนี่
อยู่บนรถทุกคน
กดรัวๆคือรอเพื่อนไม่ใช่เหรอครับรอเพื่อนตามหลัง
ก็ได้ แล้วไฟอ่ะ
ยาวคือไปครับ
ไฟผมก็น่าจะรู้อยู่แล้ว
ไฟมัน
ใช่ไฟอยู่ที่พูดดีกว่า
งั้นยาว
ไม่ถ้างั้นพี่ก็บีบแบบบีบยำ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 แล้วบอกเฮ้ยมันข้างหน้ามันข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
งั้นทวนอีกทีทวนเลย
ยาวหยุดย้ำชะลอไหม
ใช่ครับใช่
ยาว
ย้ำรวม
ย้ำคือชะลอ
ใช่พี่
ชะลอรวม
แล้วไปอ่ะไป
ก็คือไปอ่ะไปก็คือบีบยาวอ่ะไปใช่ถูกไหมไปก็คือบีบยาวถูกไหม
ไม่แต่ของ
ไม่ใช่บีบ
แต่ของ
ยาว
ยาวคือไป
ใช่ใช่กากินังบีบยาวคือไปนะ
งั้นก็ได้
เอาแบบเขาเดี๋ยวบางคนมันจะงงไงถ้าไม่ได้ฟัง
ยาวไป
แล้วก็พยายาม คือถ้าเรื่องบัฟอ่ะผมแนะนำให้พูดแค่ตอนที่มันแทงตอนนั้นตายอ่ะเอาแค่คำว่าตายพอ ผมมองว่าจากที่เขาทดสอบเราเดี๋ยวมันจะหมั่นเดี๋ยวเขาจะหมั่นเราจริง
อย่าบัฟตก
เราแค่ตายตายอย่างเดียวพอไม่ต้องโง่ไม่ต้องอะไรเลยอะไรเงี้ย คือสไตล์ BG เวลาเราเล่นอ่ะก็คือแบบเราเล่นแบบเงียบๆแค่ตายแต่ตายจะกระแทกเสียงจะอะไรเงี้ยก็ได้
เฮ้ยแล้วก็ไอเนี่ยไอตอนไฟอ่ะถ้าเพื่อนบอกว่าชุบอ่ะเหมือนแบบช่วยกันคอหน่อยเหมือนที่ผมเคยพูดไปอ่ะแล้วมันจะดีขึ้น ถ้าเราแบบคนนึงบอกว่า ชุบอีกคนนึงก็ตะโกนไม่ช่วยชุบหน่อยดันอีกคนนึงก็ตะโกนดันไปดันไปอะไรเงี้ย
เพราะว่าถ้าเพื่อนบอกให้ชุบอะก็แปลว่ามีคนคบมีคนคอยยิงอยู่แล้วชุบไปเลยไม่ต้องกลัว ต่อให้มีดอยู่ข้างหน้าแต่ถ้ามีปืนมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอะ
อยากรู้ว่าข้างในเหลือเท่าไหร่เกียร์ดี
เดี๋ยวเราจับกลุ่ม5กันก่อนได้ป่ะอยากรู้ตรงนี้กี่คน
กลุ่ม5ประจำปะ
กลุ่ม5ยังไงก็ได้ค่ะ
ชี้มากเลยขอ
ขาดหนึ่งขาดหนึ่งขาดหนึ่ง
ถ้ากลุ่ม5ประจำก็ดีนะพี่ได้ดูว่าขาดใครบ้าง
มาแทรก
คนใหม่อะดีทีม
ก็ผมบอกไปแล้วพี่ว่าเรียงตามสล็อต
ว่างหนึ่ง
ขาดหนึ่งครับ
ต้นหรือเปล่าเรา
ไม่ได้แยกเลยว่าตามซอสมีใครบ้าง
เรารับของที่ใคร
ใช่
23
ตังค์ก็ยังไม่
ทำไมกลุ่มนั้นอ่ะแล้วทำไมไม่กลุ่มนี้ไม่ไปลงกลุ่มนั้นนะกลุ่มนั้นขาดหนึ่งเอ้ยครบแล้ว
มาแล้วครับ
23อยู่ในตู้
23
อยู่ตู้อีก5
28
เฮ้ย
มา
เขามานะขึ้นรถขึ้นรถครับ
ขึ้นรถขึ้นรถ
ล็อกรถยัง